เครื่องหมายทางการค้าหรือว่าแบรนด์ที่ทุกคนเรียกจนติดปากเนี่ยนะครับมันมีไว้ก็ให้ทุกคนเนี่ยจดจำว่าแบรนด์เนี่ยมันคือสินค้าชิ้นนี้หรือบางทีเราเห็นสินค้าบางชิ้นเนี่ยก็นึกถึงแบรนด์แบรนด์นั้นอย่างเช่นมองเห็นผงซักฟอกก็นึกถึงแฟบอะไรแบบนี้นะอะไรวะเนี่ยก็นั่นแหละครับแต่มันก็อาจจะมีบางแบรนด์นะครับที่คิดจะฉีกกฎของตัวเองอยู่นะโดยวันนี้นะครับผมจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุดพังนะที่เคยมีในโลกว่ามันจะเพี้ยนหรือมันจะเฟี้ยวกันแค่ไหนครับไปชมกันเลย อาหารแช่แข็งคอลเกตมาอันแรกๆแม่งก็บ้าแล้วเว้ยทุกคนเคยเห็นโฆษณาอันนี้กันใช่ไหมครับโคตรตำนานเลยนะเนี่ย
ขอโทษนะคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
ใช้สูตรเกลือค่ะ จะได้ดูแลเหงือกด้วย
เหงือกดีแต่สีของฟันล่ะคะ
นั่นสิคะ
น่าจะลองเปลี่ยนเป็นอะไรที่
ก็นั่นแหละครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับใครที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คงแวบแรกก็คงจะรู้เลยนะว่าแม่งต้องนึกถึงยาสีฟันนะแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับคอลเกตได้โผล่มาแล้วก็กระโดดสู่ตลาดอาหารแช่แข็งนะในที่ตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็คงคิดว่าแบบโอ้โหแบรนด์กูแม่งระดับโลกแม่งมาตรฐานระดับไหนวะนี่ใครเห็นแบรนด์กูก็ต้องเชื่อมั่นในมาตรฐานกูแน่นอนสรุปนะแม่งคิดเองเออเองทั้งนั้นนะครับก็เพราะว่าเมื่ออาหารแช่แข็งของพวกเขาไปอยู่ในตู้แช่นะครับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็คงจะรู้สึกว่าแบบไอ้ลาซานญ่านี่แม่งรสมิ้นท์เหรือวะ หรือไม่มันก็ต้องมีรสชาติที่เหมือนยาสีฟันแน่ๆอะไรแบบนี้นะมันมีจิตวิทยาอะไรของเขาที่เขามองกันนะครับและหารู้ไหมครับว่าแค่อาหารแช่แข็งของพวกเขาเนี่ยยอดขายแม่งจะเจ๊งกระบงไม่พอนะมันยังส่งผลไปถึงยอดขายของยาสีฟันของพวกเขาอีกด้วยครับสรุปก็คือพวกเขาคงจะเข็ดหลาบกับอาหารแช่แข็งไปอีกโคตรนานเลยล่ะ Easy Squirt Ketchup Heinz กูจะพูดให้ยากทำไมวะซอสม่วงจบสำหรับแบรนด์ Heinz เนี่ยนะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยชอบซอสมะเขือเทศแบรนด์นี้โคตรๆเลยนะเพราะแม่งเปรี้ยวๆอร่อยดีอะแค่นี้แหละไม่มีอะไรโดยในปี สองพัน นะครับแบรนด์ Heinz ได้ตัดสินใจโชว์เฟี้ยวเลี้ยวลงคลองนะครับโดยการเจาะไปที่กลุ่มตลาดเด็กๆที่ชอบทานของฟาสต์ฟู้ดของทอดอะไรพวกนี้นะโดยพวกเขานะครับได้ใส่สีผสมอาหารที่มีสีเขียวนกเป็ดน้ำสีเขียวอะไรวะนกเป็ดน้ำสีอะไรวะเนี่ยจดผิดปะวะเอาละครับมีสีเขียวนกเป็ดน้ำสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะเพื่อหวังที่จะให้เด็กๆเห็นซอส ketchup นี้แล้วก็รู้สึกแบบดึงดูดเด็กๆนะแต่ที่ไหนได้ครับสีแม่งเหมือนอย่างกับแกงที่ใจแอนแม่งชอบทำอะสีม่วงๆอะอย่างไรก็ตามครับเห็นผมบ่นๆแบบนี้นะยอดการขายมันก็ขายได้ถึงหกปีหลังจากที่มันเปิดตัวเลยนะครับแต่ก็แค่หกปีนั่นแหละครับเพราะหลังจากนั้นโปรเจกต์นี้ก็ต้องถูกเตะคว่ำไปนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหาทำกะกะกะเกเย่ Lay's wow ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นั่นนะครับ นับว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าแบรนด์ระดับโลกอย่างเลเนี่ยได้ออกผลิตภัณฑ์อย่าง Lay's wow ออกมานะ ซึ่งโฆษณาบอกไว้เลยนะครับว่ามัน fat free นะครับ หรือว่าไร้ไขมันนะ เจ็ดแค่มันฝรั่งทอดไม่มีไขมัน ใครมันจะอดใจไหววะ ใช่ครับ ขนมที่ผมกำลังพูดถึงคือ
ปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โต อร่อยถูก
ไม่เกี่ยว ไม่อ้วน กินได้ทั้งวันด้วย ทุกคนในสมัยนั้นนะครับ ตื่นเต้นแล้วก็ hype กับสิ่งนี้โคตรๆเหมือนกับผมตอนนี้เลยนะครับ มั้งนะ ถึงขั้นเรียกสิ่งนี้ว่า Miracle Food นะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าอาหารปาฏิหาริย์นะครับ มันจะปาฏิหาริย์สักแค่ไหนกันเชียววะ โดยในปีแรกนะครับ ยอดขายพุ่งทะลุหลังคาสังกะสีปาไป สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ยอดคือขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยฟังอยู่ก็คงจะแบบ อ้าว แล้วมันขายได้ สี่ร้อย ล้านแล้วมึงติดอยู่ใน list สุดพังได้ไง งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเบียร์ให้ฟัง ไอ้ไม่ใช่พระป่าเซผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟัง มันมันมันต้องเล่นหน่อยวะ อันนี้ไม่ต้องเล่นวะโทษที รู้นะว่ายิ้มอยู่รู้นะ พอไอ้ Lay's wow มันเริ่มเข้าปีที่สองเท่านั้นแหละครับ ยอดขายแม่งตกฮวบฮาบดิ่งพสุธาลงสู่พื้นเลยนะ และสาเหตุที่ทำให้เจ้า Lay's wow เนี่ยยอดตกฮวบฮาบเลยนะ ก็เป็นเพราะว่ามันได้ถูกเปิดเผยว่าได้ใช้น้ำมันสังเคราะห์ไร้พลังงานในการทอดนะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Olestra แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ Lay's wow เนี่ยมันก็ไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคนะ เพราะว่าไอ้ Olestra เนี่ยมันก็ fat free หรือไม่มีแคลอรี่จริงๆครับ และก็รวมไปถึงมึงก็ไม่ย่อยด้วยเวรแล้วก็ไม่ดูดซึมด้วย และยังไม่พอนะครับยังละลายวิตามินที่อยู่ในร่างกายอีกบักปอบ และเมื่อกินมากๆนะครับก็จะเกิดการขาดวิตามินที่ละลายในไขมันไปในที่สุดนะ และมากกว่านั้นนะครับ Olestra เนี่ยก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเป็นตะคริวในช่องท้องและท้องร่วงอีกทำให้สุดท้ายนะครับคนก็รับรู้ถึงส่วนผสมที่มันอันตรายแล้วก็ไม่ซื้อมากินอีกนะ และในเมื่อคนสมัยก่อนนะครับรู้ว่า Lay's wow เนี่ยมันมีส่วนผสมที่อันตรายอยู่นะ และในช่วงปีใหม่แล้วถ้าใครเอา Lay's wow มาให้เนี่ยมึงอะระวังหน้าร้าวได้เลยนะครับ อันนี้ผมหยอกนะ สุดท้ายนะครับ Lay's wow ก็ล้าวลงคลองไปในที่สุดนะ เออ ลิปชีโตสในปี สองพันห้า นะครับฟริโตเลที่เป็นบริษัทแม่เนี่ยได้มีความคิดอันประเสริฐเลิศเลอบรรเจิดจัดนะครับ โดยรอบนี้ก็เป็นคิวข่าวซวยของมึงบ้างละไอชีโตสขนมทานเล่นที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับที่เป็นรสชีสนี่แหละ แล้วก็นำมาดัดแปลงเป็นลิป แล้วคือแบบเฮ้ยขนมนะเว้ยเฮ้ยมึงมาตีตลาดลิปมันมันมันใช่เหรอวะเพื่อน และสาเหตุที่เจ๊งนะครับเขาว่ากันว่าหรือลือกันเนี่ยนะว่าเมื่อคุณทาลิปรสชีสนี่ไปนะครับคุณจะรู้สึกแบบอ้ายหิวน้ำเว้ยแล้วพอกินน้ำเสร็จปุ๊บลิปแม่งก็หลุด แล้วพอสุดท้ายเนี่ยคือกูลิปหลุด กูจะซื้อลิปมาทาเพื่อ นี่ก็เป็นสาเหตุที่เขาลือกันนะครับ และสำหรับโปรเจกต์ลิปชีโต้เนี่ย ก็ต้องโดนพับเก็บฝังซีเมนต์ไปยาวๆเลยครับ รอจอห์นวิกมาทุบอยู่นะ
It's super cute. I think you guys are really gonna love it.
Trump Steaks ในปี สองพันเจ็ด นั่นนะครับทรัมป์ได้ทำการเปิดแบรนด์สินค้าตัวใหม่ของเขานะครับขึ้นมาโดยว่ากันว่าเขาทำแบบนี้เพื่อแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่แบบประสบความสำเร็จรอบด้านอะไรแบบนี้นะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องอื่นนี้ทางธุรกิจเนี่ยเขาเก่งจริงๆนะแต่กับด้านอาหารของเขานั้นก็เอ่อเดี๋ยวว่ากันโดย Trump Steak นะครับเปิดตัวขายในปี สองพันเจ็ด ใช่ไหมหลังจากนั้นได้ สอง เดือนนะครับภาษาบ้านๆคือเจ๊งเซ้งล้านนะครับเขามีสโลแกนของสเต็กของเขาเองด้วยนะครับว่าสเต็กที่ดีที่สุดในโลกเลยนะโอ้โหกอร์ดอนแรมซี่ยังไม่กล้าเคลมขนาดนี้เลยนะบอกก่อน
มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมึงเก่งแท้วะ
โดนด่าทอสับเละเละซะจนแบบไม่ให้กูต้องเคี้ยวอ่ะอาจจะเป็นในปัจจัยของด้านราคาด้วยนะครับเพราะว่า rate ราคาของไอ้ Trump Steak เนี่ยมัน rate ประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ที่รีวิวเสียหายๆนะครับว่าแบบตอนกูเห็นราคานี่นะกูบอกตรงนะราคานี้เนี่ยกูนึกว่า Donal trump แม่งจะมาย่างเนื้อสเต็กให้กูกินเองเลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นนะหลายๆคอมเมนต์นะครับก็ด่าทอแบบแม่งเลี่ยนชิบหายเลยอะรสชาติแม่งก็งั้นๆเอาไปซื้อแบรนด์อื่นเถอะส่วนใหญ่ก็บอกประมาณว่าแบบแพงชิบเป๋งเลี่ยนนู่นนี่นั่นบ้างนะครับก็สุดท้ายก็ปิดตำนาน Trump Steak นะสเปคใครวะเนี่ยด้านอาหารเนี่ยมันก็อยู่ที่ปากต่อปากจริงๆนั่นแหละครับไม่ใช่ว่าคนอื่นบอกว่าร้านนี้ไม่อร่อยเราก็บอกว่าไม่อร่อยแต่ทางที่จริงนะครับเราต้องลองด้วยตัวเองนะแล้วก็จงตัดสินด้วยตัวเองนะครับว่ามันอร่อยไหมแต่ถ้า rate ราคา สองร้อยถึงหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับโอเคกูไปแดกข้าวตามสั่งก็ได้ Satisfries Burger King ในปี สองพันสิบสาม นะครับ Burger King เนี่ยได้โชว์เฟี้ยวเลี้ยวมาให้ชมนะครับว่าปรับปรุงเฟรนช์ฟรายสูตรใหม่ที่แบบว่าไฉไลกว่าเดิม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนอยากกินของแบบ clean clean healthy healthy สวยๆ อะไรเงี้ย โดยใช้ชื่อว่า Satisfries นะครับ แล้วแบบคนก็แบบเห็นแล้วแบบ กินนี่แบบวะ สุดท้ายคนแม่งก็คงคิดแบบประมาณว่ากูตัดสินใจมาแดกฟาสต์ฟู้ดของทอดเนี่ย กูยกตูดมานั่งที่ร้านของมึงเนี่ย มึงคิดว่ากูจะ healthy อยู่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับ สรุปเนี่ย Satisfy ก็ต้องโดนขังลืมไปเลยนะ และ Burger King ก็แบบกลับไปอยู่ในจุดจุดเดิมคือแบบกูใช้น้ำมันทอดให้มึงอะมึงอยากให้กูทอดแบบธรรมดาใช่ไหมมึงเอาไปเลยไอเวน Trump the game ติดมาอีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะ โดย Donal trump เนี่ยนะครับลงไปทุกธุรกิจเลยนะ คือถ้าเปรียบเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยมึงออกรายการคนค้นคนได้เลยนะ มึงสู้ชีวิตมากอะ่ะ และหนึ่งในตลาดที่เขาลงไปเล่นนะครับ นั่นคือตลาดของบอร์ดเกมเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ตลาดบอร์ดเกมนะเว้ย เฮ้ย โดยบอร์ดเกมนี้นะครับมันก็มีหน้าตาที่แบบไม่รู้เลยนะว่าเป็นใครเป็นเจ้าของเนี่ย รูปแม่งเล็กกว่าเทพีเสรีภาพนิดเดียวและเกมของเขานะครับก็เกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นู่นนี่นั่นนะท้ายที่สุดนะครับก็ขายได้เพียง แปดแสน ก๊อปปี้โดยตั้งไว้ที่ สอง ล้านก๊อปปี้และสโลแกนของบอร์ดเกมนี้นะครับที่ผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะว่าแบบงงชิบหายอ่ะคือแม่งเข้าคอนเซปต์แบบพูดไปก่อนเดี๋ยวคมเองจริงครับโดยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยครับมีอยู่ว่าไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะแต่ว่าคุณชนะคืออะไร คือเหี้ยอะไร อันนี้พูดจริงๆ ขอหยาบหน่อย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็อาจจะแปลหรือเข้าใจผิดอะไรก็ได้นะครับ ใครรู้เนี่ยบอกผมหน่อยนะ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับ เรื่องแค่นี้เจ๊งนิดๆหน่อยๆ แค่นี้ไม่สามารถทำให้ชายคนนี้ยอมแพ้กับตลาดบอร์ดเกมได้ครับ เพราะว่าครับบอร์ดเกมของเขานะครับ Trump the Game เนี่ยกลับมาอีกรอบนะในปี สองพันสี่ แต่ท้ายที่สุดนะครับก็คงจะมีคนดูถามว่าแบบเฮ้ยพี่เขากลับมาเขาคงแบบปรับปรุงนี่นั่นแบบยอดขายทะลุประหลอดใช่ไหมครับ เจ๊งสี่สัตว์
I think you'll like it.
ก็จบกันไปนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์สุดพังที่เคยมีอยู่บนโลกนะ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคำหยาบผมก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะใช้คำหยาบหรอกมั้งนะ มันแล้วแต่ feeling นะครับ ก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมผิดพลาดไปผมก็ขออภัย หรือว่ามีชื่อแบรนด์หรืออะไรต่างๆที่ผมพูดผิดหรือออกเสียงผิดเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูเอาไว้เป็นเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเนาะสำหรับคำหยาบก็ถ้าเรารู้กาลเทศะนะครับ เราก็เอาไปใช้ได้นะ อย่างเช่นเอาไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติใช่ไหมครับคงไม่มีใครเอาคำหยาบไปคุยกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าพ่อแม่อะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะผมเชื่อว่าคนดูช่องผมก็ระดับก๊อตทุกคนแล้วแหละโอเคครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ให้กับผม ฟังแล้วนอนส่งทุกคนเข้านอน Sleep well ครับ